สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับกลับมาพบกับ คลิปวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลนะครับทางใต้ทางด่วน สเตเดี้ยมนะครับผมวันนี้วันพฤหัสบดีที่ 25 กุมภาพันธ์ 2564 ครับ ก็ฝากทุกคนด้วยนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมกันแล้วครับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามครับนะรบกวนกดติดตามให้หน่อยนะครับกดติดตามกดกระดิ่งไว้ได้เลยนะครับใครที่กดให้แล้วก็ขอบคุณมากๆนะครับก็จะมีคลิปอัปเดตให้ได้ติดตามกันในทุกๆวันนะครับใครอยากได้เพิ่มเติมก็สามารถแอดไลน์มาได้เลยนะครับฟรีนะฮะที่บอยจิ96นะครับผมโอเคครับเมื่อวานที่ผ่านมานะครับให้ในศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับ แอตแลนตากับเรอัลมาดริดนะให้เชียร์ แอตแลนตาไปนะครับเมื่อวานเลทเหนือกว่าที่ปปนะครับ ผลจบด้วยชัยชนะของเรอัลมาดริดนะ0-1นะครับจุดเปลี่ยนสำคัญในเกมนี้นะครับมาจากเจ้าถิ่นนะฮะโดนใบแดงตั้งแต่นาทีที่17นะครับเหลือแค่10ตัวตั้งแต่ต้นเกมเลยนะครับทำให้เกมเนี่ยตกเป็นรองเรอัลมาดริดนะครับ คือซีดานเองก็บอกว่าจริงๆลูกทีมก็เล่นไม่ได้ดีมากนะครับแต่ว่าได้ผลการแข่งขันที่ดีนะครับบุกมาชนะได้1-0นะครับก็ถือว่าผิดพลาดไปนะเป็นจังหวะในเกมครับแอตแลนตาได้เหลือ10ตัวตั้งแต่ต้นเกมนะฮะ อ่ะก็ผิดพลาดไปครับวันนี้มาขอแก้ตัวกันหน่อยดีกว่าครับ ในฟุตบอลยูโรปาลีกครับผมขอไปที่เกม ระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเจอกับเรอัลโซเซดัดนะครับ เกมนี้กลับมาเล่นในบ้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเกมแรกเนี่ย แมนยูบุกไปชนะมาก่อนขาดลอยนะครับ4-0นะครับโอกาสที่จะตกรอบคือต้องแพ้คาบ้าน0-5นะครับ หรือว่าโดน 4-0 เพื่อต่อเวลาพิเศษนะครับ ถือว่าโอกาสตกรอบมันน้อยมากๆนะฮะสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับฟอร์มช่วงหลังเนี่ยก็5นัดหลังสุดครับชนะ3เสมอ2นะครับ มีชนะในช่วงต่อเวลาพิเศษไปใน FA คัพนะแต่ว่าฟอร์มรวมๆช่วงหลังถือว่ายอดเยี่ยมนะสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับส่วนทางฝั่งของเรอัลโซเซดัดนะครับหลังจากที่พวกเขาแพ้แมนยูในยูโรปาลีกก็กลับมาถล่มอาราเบสในบอลลีกได้นะ 4-0 นะครับ ยูซักแฮตทริกไปนะก็ ไม่ถึงกับเขวนะครับหลังจากที่แพ้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไป คู่นี้นะครับสถิติในการพบกันเองเนี่ยนะครับ <coughs> เป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ดีกว่านะครับ นะก็ เพิ่งเจอมา3นัดเนี่ยแมนยูชนะไป2แล้วก็เสมอ1นะครับยังไม่เสียประตูให้กับเรอัลโซเซดัดเลยนะครับ เจอกันหนก่อนใน ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อตั้งแต่ซีซั่น2013นะครับ นะแมนยูก็ผลรวมเย่าเยือนชนะ 1-0 นะครับแต่ว่าในยูโรปาลีกปีนี้นี่นัดแรกก็นำไปก่อนแล้วนะ 4-0 นะครับ ในเรื่องของตัวผู้เล่นครับก็คาดว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่น่าจะเปลี่ยน ตัวผู้เล่นยกชุดเลยแหละนะครับตามคาดของสื่อเนี่ยผู้รักษาประตูก็จะเป็นดีนเฮนเดอร์สันนะครับเซนเตอร์แบ็กนี่ตอนเซเบ้กับเอริกไบยี่ แบ็กซ้ายก็น่าจะเป็นโอกาสของเล็กซ์เตเลสนะครับแบ็กขวาก็จะเป็นแบรนดอนวิลเลียม ซีซั่นนี้เนี่ยแทบไม่ได้โอกาสเล่นเลยนะครับ คู่กลางอาจจะเป็นเฟร็ดกับมาติชนะครับแล้วก็แนวรุกก็จะมีฮวนมาต้าเดลเนียลเจมนะครับอาจจะอาเมดเดียโลนะแล้วก็เมสันกรีนวูด นี่คือตัวที่คาดว่าจะลงสนามนะครับอาจจะพักตัวหลักทั้งหมด ไว้ข้างสนามนะครับแล้วก็บรรดาตัวเจ็บก็พวกพอป็อกบาแล้วนี่ฟานเดอเบกนะครับ แม็กโทมิเน่คาวานี่นะก็เจ็บส่วนเฟรมโจนี่ก็เจ็บมานานแล้วนะครับ ส่วนเลอัลโซเซดัดเนี่ย ตามที่เขาคาดไว้เกมนี้พวกเขายังเอาอยู่นะ จัดชุดใหญ่ครับโอยาซาบาลอิซักยานาไซอิยาราเมนดี้นะครับดาวิดซินบานะครับลงครบเลยนะครับ ซึ่งถ้า จัดตัวตามนี้นะครับแฮนดิแคปเปิดออกมาให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเหนือกว่าที่บังคับชนะด้วยนะครับถ้าตัวผู้เล่นเป็นในรูปแบบนี้นะครับโอกาสที่ แล้วโซเซดัดจะไม่แพ้เนี่ยผมเชื่อว่าเปอร์เซ็นต์ค่อนข้างสูงนะครับ คืออย่างน้อยเนี่ย จะไม่แพ้ในเกมนี้นะครับดีไม่ดีอาจจะบุกมาชนะได้เพราะว่าความมุ่งมั่นเนี่ยต่างกันเยอะนะครับ คู่นี้เนี่ยผมให้เชียร์ไปที่เรอัลโซเซดัดนะครับ ใครชอบใจนะฮะชอบเหมือนกันก็สามารถเชียร์ตามได้นะครับใครเห็นไม่เหมือนกันนะครับก็สามารถเอาไปส่วนได้เลยนะครับผมนะใคร ที่ยังไม่ได้ติดตามนะฝากอีกรอบหนึ่งนะครับฝากกดติดตามกดกระดิ่งให้กับ Channel ใต้ทางด่วน สเตเดี้ยมได้นะครับใครที่ยังไม่มีเว็บไซต์เชียร์ก็สมัครได้ใต้คลิปนี้มีลิงก์อยู่นะครับผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ